สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟดีเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พิวโอเคโอเคค่ะ
อะไรเราไม่ได้เป็นอุคิอุเคเราผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเห็นไหม
อ๋อเหรอ
เห็นไหมมีเลขสิบแปะที่อกแล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบผู้ใหญ่
นี่มันเบนเทนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
<laughs> เบนเทนชุดเขียวขนาดเนี้ย โอ้โห โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นกันใน map Millionaire Game Show นั่นเองเนี่ยค่ะ ก็เป็นเกมโชว์แบบ หนึ่ง ล้านบาทหรือเปล่าใช่ไหม Millionaire มัน หนึ่ง ล้านปะไม่ใช่ มันมากกว่า หนึ่ง ล้านใช่ปะพันล้านร้อยล้านเออนั่นแหละทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีเกมอะไรให้เราแข่งขันกันบ้างนะคะทุกคน โอเค มาถึงเดี๋ยวเราจะเล่นสัก สิบ นาทีแล้วกันนะคะทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม คุณโอเคพร้อมแข่งไหม ใครจะมีเงินเยอะกว่ากันเดี๋ยวมารอดูนะคะทุกคนไปเริ่มเลยแล้วกันนะคะ start โอ้
อู้
เย้ Millionaire Game Show โห มีซูมกล้องด้วย
หมื่นดอลลาร์
มีซูมกล้องด้วย เออหมื่นดอลลาร์เหรอ เฮ้ย เกมแรกมาแล้วโอ้ยยิงมัน ยิงมัน โอเคยิงมัน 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 เขายิงอยู่ เราคนละที่กัน เราต้องยิงมันให้ตาย ใครยิงตายก่อนคนนั้นชนะ เร็วเร็วเร็วอ๋อยิงไม่ออก เออเขาได้เงินแล้ว
เราได้เงินแล้ว
เอาเธอก็ได้เงินเหรอหรือว่าทุกคนก็ได้เงินเหมือนกัน เฮ้ยนี่ทำอะไรอะ Nether Portal เราต้องทำประตู Nether Portal อ๋อมาดิครับ ใช่ต้องทำประตูเนี่ยเอาแล้ววางตรงไหนได้อ่ะ
อ๋อเนี่ย
อ๋อให้วางตรงตามไอ้เนี้ยเหรอไอ้สีแดงเนี่ย โอ้โหวางช้าโอเคได้เงินก่อนแน่เลยดูจากทรงเนี่ย อ้าววางไม่ทันล่ะ เออผมโดนลดเงิน ผมโดนลดเงิน โอ้ย eat that cake โอเคโอเคแข่งกินเค้กมา มาผมกำลังหิวเค้กอยู่พอดีเลย โอเคกินหมดแล้วเหรอ เกิน เมาเร็วเกินอะถ้าอย่างนั้นอะเมาเร็วเกิน
หาทางออกเหรอ
เอ้ย
ตึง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 
ทำไมเกมโอเคไปเร็วกว่าเกมเขาอะ
อุ้ยเขาต้องหาทางออก
เออไปก็หาทางออกเหมือนกันอู้ทำไมมันวนกลับมาที่เดิมทำไมมันวนกลับมาที่เดิมทำไมมันวนกลับมาที่เดิมขี้โกง
Through the gate อะไรอ่ะนี่คืออะไร
มาแล้วเหมือนกัน
นี่คืออะไร
Through the gate
นี่คืออะไร
ปลากลัวเหรอ Open to the ground French bridge
Open and go to all the French gate
โอ๊ยโอ๊ย
ไปไงอะ
ก็ไปดิครับ ดึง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 
อ๋อมันเปิดได้
มันจะมีประตูเปิดได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
อ๋อ นี่นี่เอง
โอ๊ยไปผิดทาง ไปผิดทาง โอ๊ย ไปผิดทาง
เฮ้ยโอ้โหโดนลบอ่ะ
โอ้ไปผิดทาง โอ๊ย ไปผิดทาง
อ๋อมาดูกันว่าใครจะได้เงินเยอะกว่ากัน Shulker Box
ไปแล้วจ้า ใช่แล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
เชอร์กระบอก
Create Create เหรอ
เออ ใช่ มันให้เราสร้าง เราก็ต้องฆ่ามัน
โอ้ยโอ้ยลอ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 ย
เราก็ต้องฆ่ามัน โอ้
แล้วลอยทำไงอะ
ฮู้ ฮู้
ลอยทำไงอะ
ฮู้ฮู้ เราต้องลงไปคราฟให้ได้ ชิบหายแล้วลงยังไงก่อน
ลงไงอะ
ชิบกายแล้ว อ๋อ มีโต๊ะคราฟอยู่ข้างบนนะคะ เผื่อว่าใครลอยอยู่นะคะ มันก็สามารถคราฟได้นะคะ ผมคราฟได้แล้ว แล้วผมต้องไปทำอะไร
ครับก่อนค่ะ you can be faster
ผมคราฟได้แล้ว แล้วผมต้องทำอะไรก่อน
Dolphin Race คืออะไร
อ๋อ ก็ได้เหมือนกันเหรอ
ว่ายน้ำแข่งกับอันนี้เหรอ
น่าจะใช่ โลมา
Swim to the end swimming coach dolphin
<laughs> นอนน่ะ นอนน่ะ
will be quicker
ไปเร็วนอนน่ะ
อ๋อถ้าว่ายน้ำใกล้ๆ
เราต้องไปด้วยกัน
อ๋
ใช่ ถ้าว่ายน้ำใกล้ๆโลมามันจะเร็วไงล่ะคะ
อ แล้วเรามาแม่งหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อันนี้มันต้องอยู่ข้างล่าง เออ โลมาไม่ตามฉันอะ เฮ้ย
เรามามันหายอะเธอ
เฮ้ย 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 ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องต้องไปแบบทางจบให้ได้เขามาถึงก่อนหรือเปล่า
วู้ฮู้อ้าว โอ
วู้ฮู
้
้
Relocator คืออะไรอะ
อืม Delocator move the item to the one chest another
Move item from อ๋อ <laughs>
เอ้า แล้วก็ไม่บอกว่าให้ย้ายสีแดงเป็นสีนั่น โอเคมันเร็วกว่าอีกแล้วว่าเบื่อว่ะ
Yeah Break the crack อ่ะ
โอ
นี่ไง
้
นี่ นี่คุณอันนี้คุณอันนี้
คืออะไรอ่ะ
Yeah
Break the crack ขุดหินที่แตกเหรอ
Yeah
เฮ้ยทำไมโอเคมันไปก่อนเหรอวะ มินิเกมมันต้องเท่ากันไม่ใช่เหรอ
เหี้ย ก็เราเสร็จก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่คือมันต้องไปพร้อมกันไม่ใช่หรอ นี่แบบมันเหมือนใครแข่งใครแข่งมันเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้าวทำไมเธอถึงก่อนน่ะ
ก็งงเหมือนกันเนี่ย
Trapdoor ปากกัวเฮ้ย
เธอไปก่อนเขาอีกนะ เขายังไม่เสร็จอันนี้เลย <laughs> โอ้โดนลบเงิน
จะไม่เสร็จเหรอแต่ทำไมเราเงินเราลบอ่ะ
ใช่ เขาก็งงเหมือนกัน หรือเธอขุดผิดอ่ะเปล่า โอ้โห
ไม่นี่
แล้วไอ้แถบดอปากวนนี่มันโคตรยากเลยนะ
โอ๊ยทำไมมันร่วงอ่ะ เฮ้ยทำไมอยู่ๆก็ร่วง
Don't know แฮะ วู้ วู้ วู้
ไงต่อ
ว้าย ล่วง ล่วงคือโดดใหม่เลยชิบหายแล้ว ไม่ทันโอเคแน่ๆเลย
เฮ้ยทำไมเราเราลบอ่ะทำไมเราลบอ่ะหมดเวลาเหรอ
ไม่รู้ หมดเวลาหรือเปล่า
ซอมบี้เมสคิวห้าซอมบี้
อ้าว เฮือเขาก็โดนลบเหมือนกัน
ปึ๊บ
ซอมบี้แมช
อ๋อหรือว่าไอ้นี่วะมันมีเวลาให้
มันน่าจะมีเวลาให้ ใช่ใช่ใช่
อุ้ยสองตัวเหลืออีกสองตัว
คือเราต้องล่าซอมบี้เหรอ
อุ้ย เหี้ย
หรือเราต้องห้ามตายจากซอมบี้ยังไง ไม่เข้าใจไม่เก็ตสักเท่าไหร่
ต้องล่าฆ่าซอมบี้ให้ได้ห้าตัว
สามตัวแล้ว
อุ้ย เย้ สองแสน
เอ้ ยเอ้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 ย
H Master คืออะไร Recreate the H pattern คืออะไร
โอเค ได้เหมือน กัน
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
นี่ไง ทำให้เหมือนอีกฝั่งหนึ่งอะ
ให้อ๋อทำให้เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเหรอ โอ้โห ยากเลยเนี่ย ยากเลยนะครับเนี่ย
ตึ๊ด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 โอ๊ยหมดเวลาทำไม่ทัน
<laughs> เสร็จแล้
นั่นแหละ
ว
ดู chop down wood and remove อ๋อ
ตัดต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ลบใบไม้ด้วย โอ้โห ไปครับ ตัดครับ ตัดครับ
วางก็ไม่ได้
ทำไมมันช้าจังอ่ะ
ปุ๊บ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 
รีมูฟใบไม้เร็ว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 
ว้าวหนึ่งแสนดอลลา
วู้ฮู
ร์
้
Snow Fight
อ๋อปลา snowball แน่ๆเหรอใช่แล้วปลา snowball ใส่ snowman
เอออ๋อนี่ไง ชิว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 
ปลา snowball ใส่ snowman เฮ้ยเขาได้ไวจังอ่ะเขาเสร็จไว
โอ้สองแสนแล้ววะ
แล้ว
button shot เดี๋ยวอ๋อยิงปุ่ม
เขาเขาไปไวกว่าเราอีกอะทุกคน แล้วทำไมตัวนี้ไม่ตายล่ะคืออะโดนลดเงิน
อุ้ยอุ้ยแม่นจัดแม่นจัดอู้แม่นจัด
<laughs>
อันสุดท้ายเยี่ยมสองแสนดอลลา
อันนี้ยิงอะไรอ่ะยิงปุ่มเหรอ
ร์ ใช่ lava dive คืออะไรอะดำลาวาเหรอ
เฮ้ยทำไมเธอไปไวกว่าเขาวะ
ไปโฮอินลาวาพูโอเค
เธอรอเขาก่อนได้ไหม
รอไม่ได้ดิ
เธอรอไม่ได้เหรอ ลาวาได้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไหนรูอะ
ลาวาได้คือว่ายน้ำเหรอ
มันให้หารูไม่ให้หารูในนี้
เฮ้ย แล้วเขาลืมกินยาก่อน
โอ้ยเพหารูไม่เจอ
จะรู้ได้ไงว่ารูไหนลงได้
ปลากลัว
รูไหนคือรูไหน
เฮ้ยน้องปลากลัวอีกแล้วปลากลัวคอร์ส
เออเฮ้อโดนลบเหมือนกันอะ
โอ้ย
ปลากัว ก็มาดิครับ ไต่ปลากัวขึ้นไปข้างบนให้ได้นะคะทุกคน วู้ฮู้
ว้า
วู้ฮู้โอ้ยตก
วหนึ่งแสนดอลลาร์
โอ้ยตก
Ender Spear Enderman Spear คืออะไร
อ้าตก
Stare at Enderman so they approach
ไปไงวะ อ้าตก <laughs>
อ๋อให้มองหน้า Enderman
วันนี้ผมก็ไม่ผ่านอะเอาจริงปะ
มองหน้า Enderman ได้ไงหนึ่งแสนดอลลา
เออ โอ้โห โดนลบ
ร์ว้าว
อะไรนะ ให้มองหน้า Enderman เหรอ
Relocator อีกแล้ว ไม่น่าบอกเฮนเลย
มองหน้า Enderman แล้วไงมันก็ตาย
ทำไมเขาได้มินิเกมซ้ำแล้วอะแล้วมันยังไงอะมันจะจบยังไงอะ
ไม่รู้ ก็มันก็คือค่าครบสิบนาทีมันก็จะจบเว้ย แล้วก็มาดูกันว่าใครจะใช่
สองแสนดอลลาร์แล้วอะ
ใครจะได้เงินเยอะกว่ากัน
Diamonds อืม
โอ้ diamond เธอขุด diamond ไปยัง
ขุดอยู่
ขุด diamond วู้ฮู้วู้ฮู
ว้าวหนึ่งแสนดอลลาร์
้ วู้ฮู้
Minecraft Sniper
วู้ฮู
ให้ยิง Minecraft เหรอยิงยาก
้
เอ้ยมาแล้ว เออมาดิ
เร็ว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 
เออมาดิ เออมาดิ
มันมันช้าจัง โอเค
เออมาดิอันสุดท้าย
ฮ่า
เอ้ ยหนึ่งแสนดอลลาร์
เฮ้ยทำไมเคเขาเก่งจังอะ
Chicken Shooter ยิงไก่ว่ะ
เคเขาเก่งจังอะ
ยิงไก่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 
ทำไมฉันยิงไม่โดนสักคันเลยเนี่ยไมครัชเนี่ย
ยิงไก่ ยิงไก่ ไก่ โอ้ยไก่ไม่รู้ไปหมดแล้ว
อืม
อ๋อมันอ๋อมันไหลวนมาอีกรอบหนึ่งโอเคหนึ่งแสนดอลลาร์
ไหลวนมาอีกรอบนึง เอ้ยแล้วทำไมเขาช้ากว่าเธอตลอดเลยอ่ะโอ้โห
Clear the water
เขาจะลบเงิน
คืออะไรอ่ะอ๋อดูดน้ำอ่า
อันนี้คืออะไรนะ ต้องยิงไก่เหรอ
ใช่
ยิงไก่ที่ร่วงลงมาอะนะ
อ่า เรียบร้อยหนึ่งแสนดอลลาร์ใช่แล้ว
โอ้โห
วู้ฮู้ Up part of flower อะไรอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเกมยิงนี่ไม่เหมาะกับผมเลย อุ้ยเวลาหมด
อ๋ออ้าวหมดเวลาแล้ว
เวลาหมดแล้ว โอเคต้องชนะอยู่แล้วดิ
อ๋อมันให้เก่ง ใครแบบเด็กผ่านก็ผ่านไปก็ได้เงินเยอะกว่าอย่างนี้ได้ไปก่อนนี่ของใครอ่ะเราได้หนึ่ง
ใช่ โอเคชนะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนดอลลาร์ใช่ไหม
ใช่ โอเคชนะ ผมแพ้
โอ้โหแล้วได้เงินขนาดนี้จริงก็โหรวยเลยอ่ะล้านเจ็ดแสนดอลลาร์
<laughs> นั่นดิ
ผมเลิกทำงานนะครับผมผมอยู่
<laughs>
ชิวๆกระดิกนิ้วตีนตลอดชีวิต
โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยผมแพ้ ผมทำช้ากว่าโอเค ผมมีแค่ล้านเดียวเองอะคุณมีหนึ่งล้านเจ็ดแสนอะ
โอ้โห จนน่ะน้องๆอีกสักรอบปะล่ะแล้ว
อืมไม่ต้องพูดขออีกห้านาที ขออีกสักห้านาที
ห้านาทีเองเหรอ
ห้านาทีพอไป
ห้านาทีเองเหรอ ชนะอีกแหละไม่ต้องคิดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
To the gate
อ๋อ
อ่าอันนี้เราเล่นไปแล้วเราไม่พลาดละเราต้องนำ
โอ้ยมาผิดทาง
เฮ้ยอันไหนวะสีขาวแม่งโคตรงงอ่ะ
ดูยากจริง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเปิดอันบนแม่งอันล่างมันปิดเฮ้ยที่ถึงแล้วเหรอยังไม่ถึงเลย
เย้ ถึงก่อน <laughs> ถึงก่อน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ Find the Treasure Lunch to the top
แรปพี่แรปไทยร้านชื่ออะไรอ่ะ Find the Trident and Lunch to the top อ๋อให้ไปหาสามง่าม
โห
ไม่ใช่อันนี้
แล้วก็สามงามต้องขึ้นไปข้างบนด้วยได้ด้วย
อ๋อ
ชิบหายละ
ได้ละ
ขึ้นมาดิ
ว้า
ทำไมไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ว สองแสนดอลลาร์
เฮ้ ย มันเลยอ่ะ
Copy the pattern two
มันเลย
อุ้ย
เออเขาโดนลบเงินเขาโดนลบเงิน
อุ้ยชิวจัด ว้าวสีเหลืองอุ้ย
Copy the pattern คืออะไรอ่ะ ให้วางตามเหรอ โอ้โห
ใช่วู้ฮู้
แล้วโอเคมันเก่งอ่ะ เกมแบบเนี้ย มันชอบเลยอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ยง่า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 ยเสร็จแล้วว้าวมาแล้ว Cow fishing fish the cow up to your level อ๋อตกเหรอตกวัว
เฮ้ย Car fishing
ให้มันขึ้นมาตรงชั้นสีเขียวอุ้ยยากเกินมึงโอ้โหหมดเวลาแล้วอะ
มันจะขึ้นมาตรงทางชั้นสีเขียวยังไงก่อน <gasps> อ๋อโดนลบเงิน
ไว้ได้ฮะ ไง <laughs> โคตรง่าย สอง
Secret Painting คืออะไรอ่ะ
สองร้อยล้าน <laughs> ไอ้สอง แสนไม่บอก
Secret Painting คืออะไร ให้หารู
I not tell you
Yeah
ชึบ
Trapdoor parkour มาอีกแล้วนี่ trapdoor อะไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย trapdoor parkour มันเล่นยาก คือแบบห้ามเปิดพลาดอะเปิดพลาดคือตกอะ
ผ่านแล้วแสนหนึ่ง
เฮ้ย เกิ
Complete the circuit
น เกิ น
circuit คืออะไรอ่ะ อ๋อ
เฮ้ย ผ่านแล้วเหมือนกัน
อ่า นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ดิ
อันนี้ทำอะไร อันนี้ทำอะไร
เฮ้ย วางผิดทำไงอะ
โอเค
วางผิดอะ
ดูจากทรงคือต้องวางให้มันทำอะไรได้อ่ะ
แยสเทนนิส อ๋อ
เออโดนลบ
นี่แน่สองเศษ easy
เฮ้ย มันไวจังวะ
Copy the pattern อุ๊ย อันนี้อีกแล้ว ตึ๊ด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 
เออ ไอ้แกหน้าโง่
อันเนี้ยอ่ะ
เออ คือเขาว่านะ ไอ้คนที่ทำเสร็จก่อนคือได้สองแสนว่ะ ใช่ไหมใช่ใช่มิ
ไม่รู้
ใช่ใช่มิ
หนึ่งแสน
ใช่ใช่แหละ
Copy the pattern นั่นนะเมื่อกี้เธอชนะเหรอ Firework
คือทำอะไรอะ copy the pattern อะ
Make six firework and fire them all
copy the pattern ทำอะไรไม่เก็ตอะ ให้เราขุดเหรอ
อะไรไม่รู้รู้รู้ไม่รู้รู้ไม่รู้รู้รู้
มันขุดไม่ได้อ่ะไม่เห็นมันจะขุดได้เลย อ๋อ มันต้องวางข้างล่างตรงนี้ ไอ้เวร <laughs> คิดว่าให้ขุด firework
เรียบร้อยหนึ่งแสน
ไม่นะอย่าบอกนะ โอเคชนะอีกแล้วอ่ะ
ไม้ดาวคืออะไรอ๋อขุดเรื่อยๆนี่มินิเกมอะไรฮะพิกเซล <laughs> ไปครับโอ้แต่มันดูยากอะมันเป็นบล็อกอะไรไม่รู้อะอุ้ยไม้ดินดิน
เอ้าเขา craft แล้วอ่ะ
หิน ไม้ ดินโหดูยากจัดเลยอะหิน
เอ้ยทำไมเขาโดนรถอ่ะ เขาก็ craft แล้วอ่ะ
หิน ดิน หิน ดินดิน
อ๋อไม่ดาว
ไม้
โอ้
หิน ไม้ ว้าวหนึ่งแสน
อันนี้มันอะไรวะเนี่ย มองไม่รู้เรื่อง
The Glass Floor อ่า นี่ลงรูไปเรื่อยๆเหรอ
แพ้อีกแล้วอ่ะดูทรงเลยทุกคน <laughs> เราสู้โอเคเขาไม่ได้เลยจริงๆคนคนนี้
ลงรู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 ไปเรื่อย
นี่ดิน นี่หินดิน
ว้าวหนึ่งแส
ดินไม้
น
เฮ้ย เขาเก่งเกิน
โค้ดโค้ด โค้ดโค้ดนี่คืออะไรขับเรือขี่เรือว้าวนี่ มันมีมงกุฎอยู่บนหัวด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
Wrench to the hole ไม่รู้ก็เธอมีมงกุฎตั้งแต่ตายที่แล้วแล้วเธอชนะไง
ว้าวหนึ่งแสน
โอเคนำเขาไปประมาณสองเกมได้เลยอะ
Bake a cake Bake a cake คืออะไรอ๋อ and press go button
โอ้โหขับเรือ ไปครับ ไปครับ ไปครับ
น้ำตาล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 
ไปครับ ไปครับ อ๋อ เวลาหมด
ตาโอ้ย time up หมดเวลา
อืม โอเคชนะอยู่แล้วแหละ
แค่ห้านาทีโอเคได้ทั้งหมดหนึ่งล้านสองอ่ะ Oh my god
<laughs> ชนะอีกแล้วเบื่อว่ะ <laughs>
ล้านสองอ่ะห้านาทีอ่ะ
เออดิ
พอเล่นเป็นแล้วเก่งเกินละ
เกิน เก่งเกิ
เยี่ยมแน่
น
เกมโชว
รวยเกิน รว์ยเกินอะ
โอ้ย
ก็ได้แค่สี่แสน เอ้ย จบแล้วปลดหนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โหกะจะเล่นเกมโชว์ไปปลดหนี้อ่ะ
อุ๊ย แบบนี้น่าเอาไปเล่นมั่งอะหนุกจังเลยอะ
ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห
ไปหาคนมาเล่นด้วยดีกว่า หลาย ๆคน อุ๊ยน่าสนใจด้วย
เออแต่แต่เขาว่า แต่เขาว่ามัน มันอาจจะมีความแบบบั๊กนิดนึงอ่ะ จริงๆมันควรจะให้แบบแข่งเกมหนึ่งต่อคน ต่อ ต่อทุกคนนะ เข้าใจไหม แข่งพร้อมกันน่ะ ใครทำได้เร็วกว่า เออ ได้เงินเยอะกว่า อันเนี้ยเข้าใจ แต่แบบอันนี้คือแบบ พอเธอแข่งเสร็จใช่ไหม มันก็ไปเกมต่อไป เธอก็นำเรื่อยๆอ่ะ เข้าใจใช่ปะ เออ มันไม่ได้เว้ย
ใช่ เธอก็ต้องทำให้เร็วกว่าเราไง
จริงๆมันต้องพร้อมกัน เออ จริงๆมันต้องพร้อมกัน
เธอต้องได้จบเร็วกว่าเรา
โห เกิน
ทุกอัน
อันนั้นก็เกินไปไง ไม่ได้ไง โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน
Easy
บ๊ายบาย
Easy Easy